สวัสดีค่ะนะคะ มีผู้ใดที่แบบว่าเลี้ยงลูกอยู่บ้านคือจั่งนิดบ่จ้ะ หรือแบบว่าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อยู่บ้านเลยก็บ่เฮ็ดให้เรามีรายได้นะจ๊ะ มีผู้ใดที่แบบว่าอยากมีรายได้นะคะ เพิ่มนะ วันละ500ถึง2,000กว่าบาทบ่จ๊ะ หรือว่าคอร์สความรู้ <laughs> เสียงดังแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง เขาเจ้าก่อสร้างซ่อมสร้างตึกอยู่ข้างๆเด้อจ้ะ มีผู้ใดที่แบบว่าอยากมีรายได้นะ ตั้งแต่หลักแสนหลักล้านบ่จ้ะพี่น้อง เฮามีคอร์สให้เรียนรู้เสกรายได้หลักล้านภายใน 1 เดือน จากการขายของออนไลน์ มีผู้ใดอยากเฮ็ดบ่นะ อันที่สำคัญพี่ก็เรียนรู้เพียงพี่ก็แบ่งปันวิธีคิดมาแล้วเนาะพี่น้อง คลิปนี้เฮาก็สิมาแบ่งปันในเรื่องว่าเฮ็ดจั่งใดสิได้ให้เฮาได้เงิน 500 บาทต่อมื้อ หรือว่า 2,000 บาทขึ้นไปต่อมื้อเนาะจ้ะพี่น้อง อันดับแรกก่อนจ้ะ เฮ็ดแบบนี้เด้อจ้ะ เนี่ยค่ะ แค่วันนี้อ่ะ คุณสั่งซื้อสบู่คนละหนึ่งก้อน ใช้เงินรวมค่าส่งแค่ 205 บาทจ้ะ อ่ะ เอาสบู่ไปใช้จ้ะ คนละก้อน แล้วก็ไปหาออเดอร์เด้อจ้ะ หาแบบใดหนึ่ง อาจสิโพสต์ลงเฟซค่ะ ซุมื้อซุมื้อ ตั้งใจขาย ก็สิเฮ็ดให้เฮาขายได้เด้อจ้ะพี่น้อง หรือไปแนะนำค่ะ ให้กับคนที่เฮารู้จักค่ะ อาจจะเป็นหมู่บ้านที่เฮาอยู่จ้ะ หรือคนในหมู่บ้าน หรือแม้กระทั่งผู้ใดที่แบบเป็นหมู่เป็นเพื่อนเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้ดีเห็นผล แล้วก็เอารีวิวไปให้เขาเบิ่งจ้ะ แล้วก็ไปขายให้เขาค่ะ ขายในที่นี้ขายให้คิดแบบว่า เราอยาก เฮ้ย เห็นด่างบักวิน บักเฟซ <laughs> เราจะขายเพื่อช่วยลูกค้านะ เราไม่ได้ขายเพราะว่าหวังผลกำไรอย่างเดียว เราอยากจะให้คนที่ได้มาใช้สบู่ล้างหน้ากับเราเนี่ย ให้เขาหายจากอาการที่เขาเป็นบ่พอจ้ะพี่น้อง อยากสิให้เพิ่นได้มีรายได้ไปกับเฮาจ้ะ ให้เฮาคิดแบบนี้ คิดคือว่าเพิ่นเป็นคนที่เรารักคนหนึ่งอะ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้เรารักลูกเราใช่ไหม เราจะมาเป็น CEO ใช่ไหม เราจะเป็น CEO กัน 30 คน ไม่รับแค่ 30 คน เราก็คิดว่า เฮ้ย คน 30 คนเนี่ย เราอยากจะให้พี่ป้าน้าอาเฮานี่ได้ใช้สบู่ของเฮาเนี่ย ใช้ดีเห็นผล แล้วก็อยากจะให้เพิ่นแบบมีใบหน้าที่สดใสเนาะ สวยขึ้นเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้เพิ่นมีรายได้เนาะ สมมุติว่าเพิ่นมาใช้สบู่คนละก้อน เพิ่นใช้ดี เพิ่นไปบอกปากต่อปากนี่ ซอยเฮานี่ เฮาขายได้คนละ 30 ก้อน เฮาสิได้คนละ 2,100 บาทจ้ะ เนาะๆ หรือจ้ะพี่น้อง คันเจ้าขายได้คนละ 30 ก้อน 30 คน เจ้าสิได้คนละ 2,100 อ่ะ เอาบ่จ้ะพี่น้อง บ่ได้ยากเลยจ้ะ ขายสบู่ล้างหน้า นิดกล้าการันตีว่าคันมันใช้ดีเห็นผลน่ะ พวกเจ้าสิมีรายได้หลายขึ้นจ้ะ ผู้ใดพร้อมลุยค่ะ มาเลยจ้ะพี่น้อง เป็นคนมักการขายค่ะ นะ ยินดีต้อนรับเลยจ้ะพี่น้อง บ่ต้องย้านจ้ะ เอื้อยเนี่ยสิสอนให้พี่ๆน้องๆทุกคนนี่ขายดีขายเป็นขายปัง ให้สัจจะเลยว่าสิบ่ถิ่มบ่เทผู้ใดทั้งนั้นจ้ะ มีหยังปรึกษาได้ตลอดเด้อจ้ะพี่น้อง อ่ะ นะ ผู้ใดอยากเฮ็ดอีหลี ทักมาค่ะ ที่เฟซบุ๊กนิตยา กรโสภา แอดไลน์มาที่ 0985049762 2 ขายทุกวันทำสม่ำเสมอใน 1 วันขายของออนไลน์ทำอะไรบ้างนอกจากการคิดบวกแล้วเนาะ อ่ะออกมารีวิวสินค้าทุกวันให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าว่าสบู่ของเขานี่สบู่ทับทิมหน้าใสเนี่ยช่วยในเรื่องอะไรนะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวช่วยผิวกระจ่างใสต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ ลดรอยดำรอยแดงจากสิวลดสิวต่างๆสำหรับใครที่เป็นสิวผดสิวผื่นสิวอักเสบ อยากดีขึ้นอยากหายมาลองใส่จ้ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามีปัญหาแบบไหนเราจะเจอลูกค้าแบบนั้น ยกตัวอย่างนิดเนี่ยมีปัญหาเรื่องของนี่อายุ37ปีนะพี่น้องไปขายของตากแดด จะมีกาค่ะมีกาขึ้นจ้ะพี่น้องไม่พอดำแดดนะพี่น้องตากแดดดำก็เลยเฮ็ดให้หน้าเฮาคล้ำ เฮาใส่สบู่ตัวนี้มามากกว่า 4-5 ก้อนแล้วบัดนี้หนึ่งล่ะใช้ครั้งแรกรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยทำไมแบบมันฟองมันนุ่มมันสดชื่นผิวจังเลยนะใช้ไปสักประมาณ3วัน7วันค่ะรูขุมขนตรงนี้กระชับจากกว้างๆอ่ะเราไปที่นี่กะสิวนะพี่น้องเป็นสิวตามแถวนี้เป็นเด้อ่ะหรือแม้กระทั่งตามตัวจ้ะนะ ดีขึ้นหาย อ่ะ เขาก็เลยปลื้มนะคะพี่ก็เลยตั้งเป้าก็เลยตั้งเรทเลยจ้ะตั้งเป้าตั้งเรทนะ ก็เลยนี่ล่ะ ที่แรกก็เฮ็ดบ่สม่ำเสมอหรอกพี่น้องนะก็เฮ็ดมาตลอดสร้างตัวตนมาทุกแพลตฟอร์มเนาะ เอาจริงจ้ะพี่น้องบ่ต้องย้านว่าซื้อไปลองใช้เบิ่งก่อนก็ได้คันบ่ขายก็บ่เป็นหยัง เอาไปลองใช้เบิ่งคนละ100ก้อนละ155บาทบ่แพงเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าขนาด80กรัมเด้อจ้ะส่วนผสมนำเข้าจากต่างประเทศเด้อจ้ะพี่น้องมีทับทิมเบิ่งแม่เด้อ เลี้ยงลูกไปนำขายของไปนำพี่น้อง อันมีทับทิม มีอะโลเวล่าฮีทฟ้าเซลแล้วก็มีกลีเซอรีนแล้วก็มีใบบัวบก สบู่155เนี่ยถูกมากซื้อแล้วซื้ออีกซื้อซ้ำได้ไม่พอเรามีคอร์สให้เรียนรู้เจ้าเรียนรู้คอร์สนี้จะสิหาเงินได้หลายก็155บาทพี่น้อง คิดเบิ่งว่าลงทุน155บาทคันไปขายได้30ก้อนได้เงินเพิ่มมาอีก 2,100 บาท คุ้มบ่จ้ะคุ้มเด้แบบนี้ แล้วที่สำคัญคันเจ้าขายได้50ก้อน100ก้อนเจ้าเฮงสิได้เงินหลายกว่านั้น ที่สำคัญถ้าขายได้คนละ 10,000 ก้อน ถ้า30คนขายได้คนละ 10,000 ก้อนพี่จะได้เงินล้านกว่า นะเอาหรือไม่เอาคะ เงินล้านนี่เอาบ่เอาจ้ะขอคนอยากได้อยากดีอยากมีจ้ะเนาะพี่น้องนะ หาจน มันมีเหลือเฟือจนได้ไปซอยสังคมจ้ะพี่น้อง นะเจ้าเป็นคนหนึ่งที่มักทำบุญทำทานบ่พี่น้อง เป็นคนหนึ่งที่ชอบทำบุญทำทานค่ะเอ้ยเคยคิดว่ามื้อใดสิมีเงินหลายๆทำบุญทำทานหลายๆคือเพิ่นแน่นะคะไปเที่ยนึงทั้งเที่ย20 30นะจนขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าให้ลูกรอดให้ลูกรวยแน่เด้อลูกจะมีโอกาสทำบุญทำทานแบบนี้ ให้ส่งกัลยาณมิตรเราอธิษฐานจิตเนาะให้ขอกัลยาณมิตรคนดีมีบุญผู้ใดก็ได้ที่เพิ่นอยากเฮ็ดอีหลีให้ส่งมาไวๆแน่นะ พี่นิดรอได้นะ ทุกคนก็อย่ารอนานค่ะรีบมาเจอกันแล้วเจอคลิปนี้แล้วตัดสินใจทำเลยนะคะ ทักมาคุยมาสอบถามกันได้เนาะ วันนี้หนูอยากทำพี่ หนูอยากมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัว อยากได้ยินคำนี้จ้ะพี่น้อง หนูอยากทำพี่ หนูอยากมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัว สอนหนูหน่อยอะนะ เอื้อยสิสอนเจ้านะ เอื้อยสิเป็นกันเองกับเจ้านะ เรียนรู้เข้าใจ เรียนรู้ความรู้ฟรี เอาไปเสกเงินที่ตัวเองอยากเสกนะ หามาได้นะ เขาบ่ใช้คำว่าหา มันเมื่อย เขาเลยใช้คำว่าเสก เจ้าไปเสกเงิน ค้าขายอีหยังก็ได้ แล้วค่อยมาเฮ็ดกับเอื้อย หรือแม้กระทั่งขายของอยู่ เสกสินค้าที่มีอยู่ให้เบิดภายใน 21 มื้อ ค่อยมาลงทุนนำกัน มาเฮ็ดนำกันจ้า คันมือของเจ้านี่ว่าเป็นมือของเจ้านี่ คันเจ้าบอกว่ามือนี่เป็นมือวิเศษ ไปจับอีหยังก็ขายดีขายปังนะ เฮาขายสังขยาเนาะ เฮาขอบคุณบอกรักสังขยา ขอบคุณนะคะ พระแม่โพธิ์ศพ ขอบคุณนะ ขนมชั้น ไอ้วุ้น ขอบคุณมากเลยนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณนะที่เธออะช่วยเหลือครอบครัวฉัน ให้หนูเนี่ยมีรายได้เลี้ยงดูตัวเองแล้วก็ครอบครัว ขอบคุณนะคะ แม่หนูแบ่งปุน ขอให้พบแต่ความดีความสุขพ้นทุกข์ไปด้วยกันนะ ขอให้หนูเนี่ยมีปัจจัยเลี้ยงดูครอบครัวหนูไปยังปรินิพพานด้วยเถอะนะ เวลาทำบุญทำทานพี่ก็แบ่งบุญให้ของที่ตัวเองขาย ของที่ตัวเองกิน ที่ตัวเองใช้ เพิ่นก็ได้รับผลบุญกับเราทีนี้ คิดซะว่าเพิ่นมีหัวใจค่ะนะ คิดซะว่าสิ่งของที่เรากินใช้เนี่ยมีหัวใจเหมือนกับเราแหละ เรารักเขา เขาก็รักเรา เขาก็อยากจะช่วยงานเรา วันนี้เราจะดึงดูดคนแบบเรา เราต้องเป็นแบบนั้นก่อน ตัวอย่างเช่น เราอยากจะได้ CEO เหมือนกัน ใจเราก็ต้องเข้มแข็งสตรองนะ ลงมือทำสม่ำเสมอ แล้วก็มีความเชื่อว่า เฮ้ย ไอ้ 30 คนเนี่ยมันอยู่แค่เอื้อมนะ 30 คนน่ะ มันอยู่ในใจเราแล้วล่ะ มันพร้อมลุยพร้อมทำไปกับเรา เหมือนพี่เนี่ย แต่ก่อนก็มีว่าเมื่อไหร่จะมาสักที 30 คนนี่มันอยู่ในใจกูนี่แหละ เดี๋ยวเขาก็มาเองนะ เขามาแล้ว เขามาแล้ว แทนที่เราจะบอกว่าเมื่อไหร่จะมา เขามาแล้ว เขามาหาเราแล้ว เขาอินบ็อกซ์มาหาเราแล้ว ให้เราเชื่อแบบนี้ เขามาหาเราแล้ว เราอินบ็อกซ์มาให้เราแล้ว เขาโอนเงินให้เราแล้ว เดี๋ยวมันก็เป็นจริง เราเชื่อว่าเขาจะโอนเงินให้เราแล้ว คนละ 205 บาท 30 คนเนี่ย เราก็ได้แล้วนะ เขาพร้อมที่จะลุยทำไปกับเรา เหมือนเขารู้อยู่แก่ใจว่าเขาติดตามเราเนี่ย จักรวาลเนี่ยติดตามเรา เขาติดหนี้เรานะ 2,000 ชั่วโมง จักรวาลต้องรับใช้เรา ยิ่งคุณกดไลค์กดแชร์ค่ะ ทุกคลิปที่พี่แบ่งปัน แล้วคุณเอาไปใช้ในชีวิตของคุณค่ะ คุณรู้หรือเปล่า จักรวาลจะรักคุณมากนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะรักคุณ แล้วคุณขอพรอะไรท่าน ท่านก็จะช่วยเหลือครอบครัวคุณค่ะ ต่างกับกันคุณเรียนรู้ คุณแค่ส่อง คุณแค่กดติดตาม คุณไม่เข้ามาเรียนมาดูคลิป สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ช่วยเราไม่ได้นะคะ คุณมาเจอกันแล้วอ่ะ คุณเข้าไปเรียน เอาความรู้ที่พี่ให้ไปปรับใช้ในชีวิตนะ หรือเจอแล้วก็กดไลค์กดแชร์ค่ะ ช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกัน คุณขา คุณมีแล้วอ่ะ คุณอย่าลืมมองเห็นคนที่เขาไม่มีนะ อ่ะ ถึงคุณไม่ได้ช่วยเขาด้วยเงินตรา แต่คุณช่วยเขาด้วยความรู้สติปัญญา เชื่อหรือไม่ครอบครัวหนึ่งที่ได้เจอพี่นิดอ่ะ ครอบครัวนั้นอาจจะมืนตาอ้าปาก มีความสุขความเจริญ จากสุขภาพไม่ดีสุขภาพดี อ่ะ จากสุขภาพไม่ดีสุขภาพดีขึ้นมาทันที จากที่คิดลบ บางคนอาจจะคิดฆ่าตัวตายอยู่ก็ได้ เพราะว่าพี่นิดเคยเป็นคนนั้นมาก่อนนะ เขาเห็นเราเขาอาจจะแบบ โห อะไรลูก มาเด้อจ้า ผู้ใดเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอยากมีเงิน มาจ้ะ อุ้ย เบิ่งหยังอีดอก เบิ่ง เปิดนี้นะ เงินจงมา เงินจงมา พรุ่งนี้มาหาน้องเฟซเยอะๆนะ มาให้เลี้ยงเฟซเยอะๆนะ ปู่ย่าตายาย ให้ลูกหลานขายสบู่ดีๆเด้อ สิได้มีเงินไปทำบุญให้อีกเด้อ นะ เชื่อเรื่องทำบุญเด้อจ้า แม่ข้อยนี่ฝันชัดคักพี่น้อง อันข้อยเฮ็ดบุญให้เพิ่นหลายๆ ข้อยก็แบ่งบุญให้ปู่อุปฮาดกับอันปู่ย่าตายายข้อยนี่ล่ะ ย่าของข้อยชื่อว่าย่าสมเนาะ อันกับญาติพี่น้องข้อยนี่ล่ะ เพิ่นเป็น เวลาเราทำบุญแบ่งไปให้เขา เราก็บอกว่าอุทิศส่วนกุศลนี้ให้ผู้ล่วงลับแม่นบ่ ญาติพี่น้องผู้ล่วงลับแม่นบ่ เขาก็บ่ฮู้ว่าญาติเฮาผู้ใดแน่เนาะ เพิ่นก็ได้บุญเนาะ เพิ่นก็ไปเข้าฝัน ไปเข้าฝันนั่น ปู่อุปฮาด ปู่อุปฮาดก็เอาขาอันไกวหาง เด้งเด้งเด้งเนาะ เพิ่นก็มัน อันละบ่ได้เห็น ไอ้ ไม่ดูหนังอะไรไม่รู้ เอ้า อ่ะ แล้วบัดนี้ก็มาให้โชคแม่ข้อยนะ แม่ข้อยฝันเห็นปู่แม่นบ่ เจ้าที่เจ้าทางบ้านข้อยนี่ล่ะ ที่เพิ่นกราบไหว้เนาะ อันแล้วบัดทีนี้
แหวนมันอยู่ข้างในนะลูก
แม่ข้อยก็ถืกหวย ก็ถืกแล้ว ถืกหวยไปกี่บาท จะ 10 บาทงวดนั่นน่ะเนาะ เห็นบ่ เชื่อเรื่องว่าเฮาเฮ็ดบุญดูๆนะคะ เพิ่นได้บุญ ไอ้ผู้ล่วงลับก็ซ่าง หรือว่าแม้กระทั่งเปรตสัมภเวสี ผู้ที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วย เขาได้บุญกับเฮาโดยอัตโนมัติ เพิ่นสิมาซอยเฮา นี่ รักนะ รักนะ คันแข้ว แกล้งกันเด้อพี่น้อง มีลูกโชคดี ไปอ่านหนังสือไป เอาหนังสือมาอ่านให้ป้าเขาฟัง ไปอยู่ไหน ไปเอามาไป มีตัวอะไรบ้างไป แม่ฝากทำแค่นี้เด้อจ้าพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อจ้า